สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราปวสสองทับเจ็ดสาขาภาษาต่างประเทศจะมาเล่นเกมใบ้คำกันในวันนี้นะคะ
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเล น้องหน้ามนคนใดนะ
เป็นปุ่มๆอ่ะเป็นลูกๆปุ่ม
น้อยหนาเหรอ
ลูก ไอเนี่ยเมื่อกี้อ่ะที่แบบว่าเราถามได้กันแล้วมันพูดว่าอะไร
เออเออที่เรา
หน้าขาวเลยอ่ะ
แบบ เหมือนอะไรเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เหมือนอะไรที่แบบหน้าขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเค็มๆอะไรเค็มๆ
บวย
เออ
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน
อร่อยด้วย
วิตามิน
เปรี้ยว
ซีอ่ะ
ส้ม
เออ
เปรี้ยว
มะนาว
อีกอย่างจิ้มพริกเกลือ
ที่กินที่นุ่นมากิน
แซ่บเลยอันนี้กินแล้วแซ่บ
มะม่วง
เออ
ดูอะไรที่บ้านสี่เหลี่ยม
ทีวี
เสียงคล้ายๆกัน
อะไรอะ
ช้างกิน
อ้อย
ไม่ใช่อีก
อ้วย
เออ
ยาวๆเหรอวะ
สีแดง
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่ ไม่ไงวะ
มะเขือเทศ
อารยา
ชมพู่
กลมกลม
กลมอีกแล้วกลมทุกอัน
กลมๆเขียวเยอะลูกใหญ่ๆเปลือกเขียวเนื้อแดง
ส้มโอ
มีเมล็ด
เม็ดเยอะ
ทับทิมเหรอ
เม็ดเยอะ
แตงโมเหรอ
ได้
ว่า
โอเค
ก็มีนะกลุ่มเดียว
เหลืองกล้วย
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
ผู้ใหญ่
หวาน
น้ำเล็ก
ๆเป็นลูก
ทุเรียน
คล้าย
คล้ายๆกันคล้ายๆคล้ายๆทุเรียนอะไรวะมีเม็ดแล้วทุเรียนไม่มีเม็ดเหรอ
มี
ๆ
สีเหลือง เขียว
ต้นสูง
เขียวกลมๆเยื่อ
ทะเล
มะพร้าว
อ่า
มีขน
แดง
เงาะ
เปรี้ยว
สีน้ำตาล
เปรี้ยวเป็นข้อ
ต้นข้อข้อ
ทำน้ำพริก
มะขาม
อ่า
อ่าสีเขียวเปลือกสีข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เปรี้ยวลูกเล็ก
เป็นก้านเป็นก้าน
ๆสีเขียวยาว
ไม้มันตีเจ็บ
ตี
ไม้มันตีเจ็บมาก
ไม่เอาไม่เอา
สีแดง
เปรี้ยวเปรี้ยวเม็ดเยอะ
อ่ะฮะ
สีแดง
สีแดงเปรี้ยวๆฮะ
ภาคเหนือ ภาคเหนือ
ภาคเหนืออะไรวะ
ภาคเหนือมีอะไร เชียงรายอ่ะ ขึ้นชื่อเลย ผลไม้ไม่รู้
เก็บ
ชาวต่างชาติ
ย่าหมู
ฝรั่ง
ลิงอ่ะ
อูรังอูตังเหรอ
ที่มันมีแบบ
ใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่
จระเข้เยอะๆอะ
ดำดำ
ตัวใหญ่เลย
แบบนี้ใช่ทำแบบนี้
เขาเอาไปทำหนังด้วย
นี่มันจะเออ ผัดผัดชา
หอยลายเหรอ
เออใช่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 
ดีนะชอบกินเมื่อกี้อ่ะ
ปากมันแบนๆเหมือนเป็ดอะ
ตุ่นบักเป็ดเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เนี่ย เป็นหนอนหนอน
บินได้ ตัวเป็นหนอนสวยๆ
ดักแด้ดักแด้
ผีเสื้อ
กินเลือดอยู่ในน้ำ
ตามขาเกาะตามขา
ปลิง
เออใช่
เออ ดีด
อันนี้อร่อยเลย
ตัวสีส้ม
ตัวต้ม
ตั๊กแตน
เออไม่ใช่
อาหารทะเล
อาหารทะเล
อาหารทะเลเลย
อาหารทะเล
ตั๊กแตนเป็นอาหารทะเลเหรอ
ไม่ใช่ปูไม่ใช่ปู
กั้ง
ไม่ใช่กั้ง
กุ้ง
เออ
เออ
โอ้ดีละ
คล้ายๆลิง
ชะนี
เออ
กินสดสด
ซอส
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสดสด
เขากินสดกันอ่ะที่เขานิยม
เออของของกินขึ้นชื่อของสุราษฎร์
หอยแครงเอ้ยหอยนางรม
เออ นี่นี่
ปลาไหล
อย่างเดียวอย่างเดียวทำหน้าทำหน้าอย่างเดียว
ทำได้เออ
หมดเวลาแล้วอ่ะ
โอเค
ไม่แล้วก็มันมาทั้งแขนอย่างเงี้ย
ปลาไหล
อุ้ยได้เยอะมาก
มีแต่ตัว
มุดในดินสีเหลือง
กินได้กินได้
นก
หากตัวเปิมใจ
เรียนโง่เรียนโง่เป็นอะไรเขาเปรียบเป็นอะไร
ภูเขา
ควาย
จับมือฉันจะพาไป
กระโดด
กระโดด
กระโดดดึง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 
จิงโจ้ จิงโจ้
ได้ทุยในหน้าของฉัน
อยู่ใน
อยู่ในน้ำ
ป่าทะเล เต่า
มาน้ำกุ้ง
มีน้ำมีน้ำ
มีน้ำ มีน้ำที่หลัง
มีน้ำที่หลังมีน้ำที่หลัง
นี่มันจะมันมัน
มาจับแล้วก็
กิ้งก่า
ใช่เวลามันกลัวมันจะ
ไม่ใช่มีน้ำกลัวจะปล่อย
แม่ง
เออ
เออ ตัวเอง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อิสลามกินไม่ได้
หมู
Shaking it from the bottom to top, freak to what the D J drop. We be the ones to make it hot.
พึ่ง
กระโดด
กระโดดตัวสีเขียวลิ้นยาวๆตัวสีเขียวอีกัวน่าไม่ใช่ตัวเขียวเขียว
ลิ้นยาวๆตัวแมลง ไม่ใช่ อยู่ในน้ำ
ที่ชอบกินแมลง
ขึ้นบกขึ้นน้ำ
อยู่ในน้ำคือบอกขึ้นน้ำตัวเหี้ย
ไม่ใช่
ตะกรวด
สีเขียว
สีเขียวอยู่ในน้ำงูเขียว
ไม่ใช่ กระโดด
กระโดด กระปาด อึ่งอ่างคางคก อยู่สีเขียวให้เป็นหงส์
ตัวเล็กๆเกาะอยู่ตาม ฝา
กิ้งกือ
จิ้งจก
For a ride, hop in the music and rock your body right.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock that body.
Rock that body, come on, come on, rock that body. Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock, rock that, that body.
Super fly lady.